กันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งทางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ฝึกอบรมทบทวนเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทางด้านของนายปรีชาสิรินามปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองได้เปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านมีความรู้ความเข้าใจในระเบียบวินัยการแต่งกายระเบียบแถวการแสดงความเคารพทักษะในการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเรื่องของการช่วยเหลือเจ้าพนักงานของหน่วยคุ้มครองและรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน
นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของราษฎรชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบในด้านความมั่นคงความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในการจัดระเบียบสังคมด้านต่างๆมีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องอาชญากรรมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดการตรวจตราลาดตระเวนการจัดระเบียบจราจรการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆโดยงานนี้นะคะมีพลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่สามตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะคะเป็นการฝึกทักษะ
ค่ะ อืม